สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kidkung Expert Mining นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว RIG RTX 3080 EVGA นะครับ แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เรื่องว่าณตอนนี้ควรจะลงทุนเจ้าตัว RIG อยู่ไหมนะครับ อะไรยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า RIG ตัว EVGA ตัวนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้า EVGA ตัวนี้จริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่กลับเข้ามาแล้วกันนะครับ ซึ่งแบรนด์ในตลาดที่เรารู้จักกันดีๆเนี่ยก็คือเจ้า Strix นะฮะของ ASUS ของพวก Aorus ของ Gigabyte MSI นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเป็นตลาดเดิมๆของไทยเราที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมีอีกแบรนด์หนึ่งที่แข็งมากเมื่อสมัยก่อนคือ EVGA นะครับของทางฝั่งเยอรมันกับทางฝั่งของอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มกลับเข้ามาทำตลาดในไทย ถามว่าข้อดีนะครับของเจ้าการ์ดจอรุ่นนี้ในการขุดเหมืองของเราคืออะไรนะครับ เจ้าการ์ดจอตัว EVGA ตัวนี้นะครับหนึ่งคือกระทัดรัดก่อนเลย ประหยัดไฟกินไฟน้อย แล้วก็มันเย็นมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราดูความร้อนที่มัน gen ออกมาตัวเนี้ย <coughs> temp ที่เราวัดได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 40 กว่าๆเองนะครับ ซึ่งพัดลมแต่ละตัวเนี่ยทำอยู่ที่ประมาณ 75%เอง นี่คือข้อดีของเจ้าการ์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ทางฝั่งเหมืองเราแนะนำแล้วกันนะครับ ของฝั่ง EVGA นะครับ GeForce RTX 3080 นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า rig ตัวนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะเรื่องของความร้อน เพราะฉะนั้นในเหมืองของเหมืองเนี่ย ถ้าเราพูดกันถึงเรื่อง hash rate จะขึ้นอยู่กับความร้อนด้วย ถ้าเกิดว่าความร้อนสูงนะครับ ในอุณหภูมิภายนอกรอบๆเนี่ยจะทำให้ hash rate เรา drop ลง ซึ่งพอ hash rate ในการขุด Ethereum เรา drop ลง ก็จะทำให้รายได้เราลดลงด้วยนะครับ อย่าง rig ตัวนี้นะครับ รายได้จะอยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทต่อเดือนคร่าวๆนะครับ ค่าไฟก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้การ์ดจอตัวนี้ มันก็จะประหยัดไฟลงไปอีกนะครับ เพราะว่าความร้อน gen ออกมาน้อยอัตราการกินค่าของกำลังการไฟฟ้าเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตอยู่ที่ 1,380 วัตต์เองนะครับ ก็คือเจ้า rig ตัวนี้นะครับ โอเค งั้นเรามารีวิวกันนะครับว่า rig ตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับจะเป็นตัว PX1 นะครับ เป็นรุ่นซีรีส์ PX1 ของ EVGA นะครับในฝั่งของ GeForce RTX 3080 นะฮะรวมด้วยทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้จะระบบระบายความร้อนจะเป็นระบบ 3 พัดลมนะครับ มี ฟินในการระบายความร้อนนะครับ อยู่ตรงด้านบนนะครับ แล้วก็ pin ตัวที่กิน power นะครับ จะเป็น 8 pin PCIe ด้วยกัน 2 ชุดด้วยกันนะครับ ในการปลั๊ก power เข้าไป ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณสัก 48-50 องศาแค่นั้นเองนะครับ ก็จุดอีกจุดหนึ่งจุดที่2นะครับคือ power supply นะฮะของฝั่ง Expert Mine เรานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ ซึ่งจ่ายไฟให้กับการ์ดจอทั้ง 6 ใบของเราได้อย่างเสถียรนะครับ ต่อมานะครับคือตัว casing นะครับ casing เราจะใช้เป็น casing สำหรับ rig 6 ใบนะครับ เป็นเคสใหญ่ของฝั่ง Expert Mine เรานะครับ อันนี้ก็จะทำการเคลือบสีเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิตเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี power switch อยู่ตรงด้านหน้านะครับ ซึ่งก็จะลิงก์กับตัวเมนบอร์ดขุดของเรานะครับ เมนบอร์ดขุดของเรานะฮะ ก็จะรองรับสำหรับการ์ด 6 ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตช่องต่อนะครับ DVI นะครับสำหรับต่อเข้ากับ Display Port แล้วก็จะมีตัว Flash Drive นะครับของ Kingston นะครับ ขนาด 32 จิกแล้วก็ จะมีสายแลนนะครับในการเชื่อมต่อของตัว network ของเรานะครับ โอเค นี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของ RIG EVGA นะครับ RTX 3080 ก็ข้อดีก็อย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าถามว่าตอนนี้เราควรจะลงทุนเจ้า RIG RTX 3080 หรือ rig อื่นๆไหมจริงๆ ตอนนี้เข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย เมื่อ 2 วันที่แล้วแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้ก็เหรียญลงมาแต่Ethereum ก็ลงไปสุดๆ แค่ประมาณ 99,000 แล้วตอนนี้ก็ดีดกลับเข้ามาที่ 105,000 กว่าบาทเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตอนนี้เจ้า Ethereum เองเนี่ยมันมีความแข็งของมันพอตัวแล้วก็ราคาจริงของเขาตอนนี้ที่ประมาณ 100,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราควรจะเข้ามาได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมมันมีแต่สำหรับ rig เนี่ยมันต่างกันออกไปนะครับ ในความเสี่ยงตัวนี้มันอาจจะน้อยน้อยกว่า เพราะว่า ในระยะยาวเนี่ยในระยะประมาณ 11 เดือนเนี่ยในระยะคืนทุนของมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บเป็นผลกำไรไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆตอนนี้ก็ควรจะลงทุนได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ความเสี่ยงก็ มีอยู่ในระดับหนึ่งเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับ ทีนี้เจ้า rig ตัวนี้นะครับปกติที่บอกว่า รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 45,000 บาท ก็อยู่ประมาณสัก 11 เดือน เพื่อนๆก็จะคืนทุนแล้วนะอันนี้ก็เผื่อว่าในช่วงโควิดตัวนี้เพื่อนๆที่อาจจะทำงาน ยากนะครับ หรือว่าในการทำงานที่เป็นงานประจำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนเหมือนเดิม หรือว่าไปลงทุนตรงจุดอื่นอาจจะไม่ได้ผลกำไรเหมือนเดิมนะครับ อย่างลงทุนหุ้นตอนนี้หุ้นก็ค่อนข้างจะ stable แล้วกันอาจจะอยู่ในทางแบบ sideway down นิดๆนะครับ เราก็อาจจะมาเทรดคริปโตก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ แต่ว่าลงทุนกับ rig เนี่ยข้อดีก็อย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงตัวนี้มันไม่มากนะครับ มันมีแค่ระยะเวลาแค่นั้นเองว่า 11 เดือนมันก็จะคืนทุนนะครับ ทีนี้ข้อดีนะครับอีกนิดนึงแล้วกันฝากเพื่อนๆไว้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดสินใจนะครับ มาทำเหมืองกับเราก็ทางฝั่งเราก็จะมีเรื่องของ Service Warranty ให้ด้วยทั้งหมด 3 ปีด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดๆหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆสบายใจแล้วกันว่า 11 เดือนเราคืนทุนอีก 2 ปีกว่า ยังไงเราก็คืนทุนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในอีก 2 ปีเนี่ยเพื่อนๆก็ทำกำไรไปนะครับ หรือหลังจากนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราครบ 3 ปีเราจะทิ้งกันเลยนะครับ เราก็คอย service คอยดูแลกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดที่ 2 คือทางฝั่งเหมืองของเรานะครับ เพื่อนๆที่เป็นคนเริ่มต้นนะครับ เรายังไม่มีความรู้มากพอนะครับ เราอาจจะแบบยังไม่กลัวเรื่องกลัวก็กล้าอยู่หรือสถานที่ไม่พร้อม สามารถฝาก rig เอาไว้กับเราได้นะครับ ซึ่งฝั่งเราเองก็จะคอยดูแล rig ตัวนี้ให้เพื่อนๆ wallet ตัวนี้ก็จะขุดตรงเข้าไปที่เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับ ให้เพื่อนๆสำหรับที่จะเริ่มเข้ามาใครไม่มีความรู้เรื่องคอมก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็มาเรียนรู้กับเราได้นะครับ หรือจะฝาก rig ไว้กับเราก่อนก็ได้ เราก็จะสอนให้นะครับ เพื่อนๆพอเป็นแล้วก็ค่อยรับ rig ไปดูแลเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่3นะครับ อีกจุดหนึ่งเลยที่ฝากเพื่อนๆไว้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือ เรื่องของการ training ละกันนะครับ บางทีเพื่อนๆเนี่ยและหลายคนที่เริ่มมาทำ rig นะอาจจะต้องแบบว่า ไปอ่านเองใน Bitcoin Talk หรือว่าไปถามกันเองใน YouTube หรือไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนใน Facebook ซึ่งอาจก็จะถามมาได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนู่นนี่นี่นั่นนะครับ สามารถเรียนกับพวกเราได้นะครับ เราก็จะมีคอร์สเปิดสอนเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ในส่วนที่เพื่อนๆมาประกอบ rig กับเรานะครับ เราก็ training ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะจะอยู่ราวๆ4ชั่วโมงเป็น full course นะครับ ทั้งซอฟต์แวร์ การดูแลรักษาเบื้องต้น การประกอบ rig เบื้องต้นนะครับ แล้วก็การเซตโปรแกรมขุดเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะสอนให้เพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับ จนเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูแลได้แล้วก็ขุดเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งแล้วกันที่เราฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายก็ทางฝั่งทีมงานเราเราก็มีทีม admin support ทีม engineering support นะครับให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มีทีมงานวิศวกรนะครับ ก็เพื่อนๆก็สบายใจได้ เราก็มีทีมงานวิศวกรที่คอยดูแลเพื่อนๆนะครับ ตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากเพื่อนไว้อีกนิดนึงนะครับ เรื่องโควิดยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องผ่านซีซั่นนี้ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอลานะครับ ในส่วนของ EP นี้ไปก่อน ก็เพื่อนๆมีข้อสอบถามยังไงก็สามารถติดต่อใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ทั้งFacebook แล้วก็ทั้ง Facebook Page นะครับ แล้วก็Official Line Ad นะครับ ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ